สับหมู สวัสดีป้าลุงพ่อไปส่องน้องมินนี่ไปแล้ว ไปเที่ยง
ไปเที่ยงป่าท
ป่าดำ
ำ
ก่อนมาสถานดู พักพัก นี่ นี่ดูอุ้ย เพิ่นก็อยู่ทางเพิ่นก็ไปโกนที่ จึงได้ดีแต่ลูก ฝากสั่งลูก ลูกสลานด้วยลูก สั่งบ้านด้วยลูก โหจะเขตหยัง เฮ้ยฝากช่องลูกโง่เดี๋ยวดูปลาลุง ว้า เจ้าก็อยากก่อนที่คอยถ่าย เป็นตะก็ ป้าจำป้าลุง
ไปขึ้นเมื่ออีลำน้ำจะกินข้าวเลยนี่ สบายดีพี่น้อง ลงมาเอาอีลำน้ำเมื่อเกลือเข่าพี่น้องเลย ไปยัง คอยมาอีลำน้ำเมื่อเกลือเข่า อีลำน้ำหิวเข่าแล้ว น้ำหิวเข่าแล้ว
ไปยัง ไป
หิวเข่าแห้งแล้วอีลำน้ำนะ
กำลังขึ้นมือไป เขาก็ไปซื้อ อุ๊ย นั่น เล่นปาร์ตี้
ได้ยังนาทีลอย
ไอ้เปิดอยู่นี่
ได้ยังนาที
ไปพี่น้อง มันก็บอกติดตามกล้องมันถ่าย
ไม่สี่นาที
อ้าวทั้งต้องต้องคนเองเด้
หารายได้แล้วขาดรายได้ไร
สบายดีพี่น้อง ผู้เบิ่งลุงผู้ ลุงเฮ็ดหยังน่ะ
ผู้พูดน้ำลุงกินหน่อย
ลุงลุงอันลุงมีเฮ็ดหยังน่ะ
ไปไอ้แทน ไปเบิ่งดูลุง ลุงเขาสวนกับเขาน้ำ ร้อยก็บอกไอ้แทนจับลูก
ผัก
มีใส่แนวโหดคอยแปลไปแปลมาดูแคนพุ่น สวัสดีครับท่านผู้ชม เอาหัวคอยขาดบ่มิน
บ่ บ่ได้ขาด
อากาศหนาวอากาศเย็น บอกไหมพักอย่างนี้
ผักจักจักเป๊ะ
ฮะ
หักเป๊ะหมดเลยว่ะ
แปะ ปลูกผักใกล้สะมุ่นเบิด กูสิบ่ได้กินดอก เบิด ปลูกอิหยังก็บ่ได้หยัง
อุ้ยเฮิร์ตก็ เดี๋ยวโคตรสิกันที่ บอกกัน เอ้ยเบิดกันลูกพี่น้อง
ปลูกผักสลัดไก่มาสะเบิดแล้ว
นี่พี่น้องรถมังไหนดิ
จะสิฮดหม้องใดซะ
เราขอโทษมาเถอะแต่ว่า อึ๊บเอากระเป๋าออกคือ มาอ้าวกิน เห็นมันอยู่บ่ไอ้บ่
โอ้น้องมีสุดกับบ่สุดเนาะ ใครเอาผักมาปลูกใส่ เอาเมนเจ้าของช่องคือหายแล้ว บ่ เจ้าให้น้องแคนบ่โทรศัพท์นี่ฮะ น้องแคนเป็นตากล้องพี่น้อง จะสิเบิดซ้ายเบิดขวาอยู่ ว้าวนะแม่ ว้าว ผักอีตู่
อันนี้เคยหลาเป็น ตากล้องสบายดีสุผู้สุคนพอๆกับช่องน้องมินนี่เนาะ นี่แหละตะกี้ผู้ถ่ายคลิปให้สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่ะลุง
น้องแคนกับน้องมินนี่โอ้ยเจ้าของช่องนี่บ่สนใจหยังเลย
มื้ออื่นไปตลาดกัน
บ่เออบ่ให้ไปแหล้ว
ไปต้องผู้เมียเลยเนาะ
แม่นช่องผมบ่บ่บ่ถ่ายคลิปก็บ่ได้ ห่วงแต่โทรศัพท์ บ่ได้การแล้วคันนั้นนี่
มาเล่นอยู่แดดพี่หนาว
บ่าวหมีเพิ่นก็รดสวนพี่น้อง สวนก็บ่เป็นตาหดปานใด ไก่หลายโพด เข้าไปหยองมุ่นหมดอิหยังก็ได้ นอกจากโละไก่ออกก่อน จั่งสิได้ปลูกแบบ เต็มที่ ซั้นโอ้ยบ่ไหว ไก่เข้าไปกินหมด นี่ก็คือหมากหุ่งสุก หมากหุ่งสุกสองหมาก ป๊าดโต หมากใหญ่อีหลี จักว่าแซ่บบ่จักเนาะ หมากบักใหญ่เลย ลาแล้วพี่น้อง ขอบใจสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่ง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมินนี่พี่น้อง ไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี